ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง chanel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ดวงสามราศีพายุเงินล้านเข้า หยิบจับค้าขายรุ่งเรือง หมดสิ้นหนี้สิน รวยเกินคาด อันดับหนึ่ง ชาวราศีตุล ราศีตุลนั้น การงานดวงมาฟ้าเปิด ดวงชะตาเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ความสำเร็จในด้านหน้าที่การงานจะเริ่มชัดเจนในช่วงนี้ดวงชะตาดีขึ้น ถ้ามีโอกาสได้ทำบุญถวายอุปกรณ์ทำความสะอาดห้องน้ำ เช่น แปรงขัดห้องน้ำ น้ำยาขัดห้องน้ำเป็นต้น อานิสงส์จะส่งผลหนุนนำทำให้ดวงชะตาดีขึ้น ส่วนการเงินยังสามารถหาเงินได้เรื่อยๆ ไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของการเงินให้ปวดใจ แม้ว่าจะมีรายจ่ายเข้ามา แต่ก็มีรายรับมากกว่า ทำให้อุปสรรคปัญหาไม่มี หลังจากนี้หากใครชวนลงทุนหรือเล่นหุ้นสามารถทำได้ เพราะจะได้ผลกำไรดีเยี่ยม เงินแสนเงินล้านอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วสำหรับชาวราศีนี้ อันดับสอง ชาวราศีพิจิก ราศีพิจิก ดวงชะตาจะเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว ทางด้านหน้าที่การงาน เริ่มมีความก้าวหน้ามากขึ้น อุปสรรคปัญหาที่ทำให้คุณนั้นหนักใจ กำลังจะได้รับการคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น แม้ว่าความสำเร็จใหญ่ๆจะยังไม่มา แต่อีกไม่นานเกินรอจะประสบความสำเร็จ ดวงการเงินมีโอกาสรับทรัพย์อย่างต่อเนื่อง จะมีรายได้เข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ทำให้ช่วงนี้ลืมตาอ้าปากได้แล้ว สิ่งที่คุณอยากได้มานาน มีแววจะได้ แม้ว่าจะเป็นบ้าน รถ สิ่งของมีค่าต่างๆ จะมีเข้ามาแบบที่คุณไม่คาดคิดคาดฝัน เคล็ดลับเสริมดวง หมั่นสวดมนต์ไหว้พระ ภาวนาจิตใจให้สงบ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปตามที่คุณคาดหวัง อันดับสาม ชาวราศีธนู ราศีธนู ดวงชะตาทางด้านการงานกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ช่วงนี้ได้ขยับขยายกิจการ หรือใครได้เริ่มต้นกิจการใหม่ๆ จะมีลูกค้ามากหน้าหลากตา เข้ามาอุดหนุนอย่างไม่ขาดสาย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีที่ดวงโดดเด่นมาก ทั้งการงานและการเงิน การเงินของคุณนั้นโดดเด่นไม่แพ้การงาน จะมีโชคลาภผลประโยชน์ มีโอกาสร่ำรวยแบบเงียบๆ เงินทองผลประโยชน์ และรายได้มาแบบจัดเต็ม ยิ่งขยันมากก็ยิ่งมีโอกาสได้มาก แถมโอกาสโชคลาภลอยจะมีเข้ามาอีกด้วย การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีลุ้นรางวัลใหญ่ หรือวาสนาใครดี อาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้ ชีวิตกำลังจะเปลี่ยนแปลง จากร้ายกลายเป็นรวยไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ